คุณวิอย่าคุณวิอย่าคุณวิครับ
ปล่อย
เอาไว้ผมคุณวิปล่อยครับอย่า
ปล่อย ปล่อยเลยนะปล่อย
คุณวิครับอย่าครับ
พี่โสกลับอีกทำไมอ่ะ แกโทรไปตามโสมาเหรอ ฉันไม่ได้สั่งสารแหน่นักนะออกไปเลยฉันไล่แกออกออกไป
คุณวิครับคุณวิพอได้แล้วครับคุณวิใจเย็นครับ
ออกไป
เก็บแก้วที่แตกแล้วก็ไปพักผ่อนไป
ค่ะค่ะได้ค่ะ
โส ทำไม ชีวิตฉันต้องเป็นแบบนี้ ทำไม คุณแม่ใจร้าย คุณแม่ทิ้งฉันไปอะโสทำไม คุณแม่ใจร้าย
วิเดี๋ยวคุณวินั่งก่อนนะครับ
ทำไม
ใจเย็นครับ ผมเชื่อว่าท่านปลัดเนี่ยคงไม่ได้อยากให้เป็นอย่างนั้นหรอกครับ แต่บางอย่าง เราก็ควบคุมมันไม่ได้นะครับ
ฉันโคตรเกลียดสายตา แล้วก็รอยยิ้มของอีมนุษย์พวกนั้นนะ มันทำเป็นสงสารฉัน แต่มันถือมีดไว้คนละเล่ม พอฉันเผลอนะ มันก็แทงฉันซ้ำแล้ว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 
วิใจเย็นๆนะ ตั้งสติให้ดีนะครับ นะ คุณบิ๊กไปไหนครับเนี่ย
ตั้งแต่กลับมาก็เอาแต่เก็บตัวอยู่ในห้อง ป่านนี้หลับไปแล้วมั้ง
ครับ คุณวิต้องนึกถึงคุณบิ๊กให้มากๆนะครับ คุณวิไปพักผ่อนนะครับคุณวินอนน้อยมาหลายวันแล้ว
ฉันทนไม่ได้โส ฉันทนไม่ได้อะ ฉันมองไปทางไหน ฉันได้ยินแต่เสียง เห็นแต่ภาพของคุณแม่เต็มไปหมด มันชัดยิ่งกว่าตอนคุณมีชีวิตอยู่ซะอีกอะโส ฉันทนไม่ได้
ผมก็รู้สึกครับว่าท่านปลัดยังอยู่กับพวกเรา แต่ถ้าท่านปลัดมองลงมาแล้ว เห็นคุณวิเป็นแบบนี้ท่านก็คงไม่มีความสุขครับ คุณวิเข้มแข็งนะครับ เพราะคุณวิยังต้องดูแลคุณบิ๊กแทนท่านด้วย
โส แต่โสอย่าเพิ่งไปไหนได้ไหม โสอยู่กับฉันจนกว่าฉันจะหลับ ได้ไหมโส ได้ไหม
ได้ครับ
ดังดวงอาทิตย์ที่แสนยิ่งใหญ่ หนึ่งชีวิตต้องขอเดิ นไป ตามที่ฝันเจ็บแค่ไหน ใจยังต้องการอยากจะไขว่คว้า เมื่อดวงอาทิตย์นั้นลับลาไป สิ่งที่ฝัน หวังไว้กลับหาย